สวัสดีค่ะคุณแม่พยาบาลสิริชาทองเกลี้ยงนะคะ วันนี้จะพาน้องไปประเมินภาวะสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ใช้เวลาในการตรวจเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่เนี่ยให้น้องดูดนมไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ อ๋อ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวตรวจเสร็จพยาบาลจะนำน้องมาคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็อุ้มน้องมาวางที่คลิปที่เราเตรียมไว้ อุปกรณ์เราก็มีพร้อมนะคะ น้องเอ่ออายุคลอดปกตินะคะ อายุครรภ์ สามสิบเก้าบวกห้า น้ำหนักแรกเกิดเนี่ย สองพันแปดร้อยห้า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ Apgar score เนี่ย เก้าไปสิบ หัก skin นะคะ น้องอยู่ในภาวะที่ตื่นสงบนะคะ เราก็จะมาเอ่อถอดเสื้อผ้าน้องนะคะ ระหว่างที่เราถอดเสื้อผ้าน้องเนี่ย เราก็จะประเมินดูว่าน้องมีฉี่มีอึหรือเปล่านะคะ ก็น้องเนี่ยมีรอยฉี่เปื้อนเปื้อนผ้านะคะ เล็กน้อย อ่า น้องเนี่ยเราจะสังเกตการหายใจของน้องนะคะ โดยนับเต็มหนึ่งนาทีอัตราการหายใจของน้อง สี่สิบแปด ครั้งต่อนาที สม่ำเสมอดี ไม่มี retraction ไม่มี apnea ไม่มี periodic breathing นะคะ จากนั้นเราก็จะมาฟังเสียงหายใจของน้อง ที่ตำแหน่ง bronchial sound นะคะ ได้ยินเท่ากัน ทั้งหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ฟัง ventricular นะคะ ไม่ได้ยินเสียง rhonchi crepitation แล้วก็ wheezing นะคะ จากนั้นเราจะมาฟังเสียง หัวใจของน้องทั้งสี่ตำแหน่งนะคะ Aortic Pulmonic Tricuspid แล้วก็ mitral valve นะคะ ทั้งสี่ตำแหน่งเนี่ยไม่ได้ยินเสียง murmur นะคะ heart rate น้อง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งต่อนาทีนะคะ จากนั้นเราก็มาฟังเสียง bowel sound ของน้องทั้งสี่ quadrant นะคะ Bowel sound ทั้งสี่ quadrant ห้า ครั้งต่อนาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาประเมิน general appearance ลักษณะสีผิว ปกติของน้องนะคะ น้องก็นอนงอแขนงอขาเคลื่อนไหว ดีทั้งสองข้างนะคะ ลักษณะสีผิวของน้องเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ ไม่มีซีดแล้วก็ไม่มีไซยาโนซีดนะคะ หน้าน้องก็ไม่มีเหลืองนะคะ ไม่มีรอย birthmark forceps นะคะ ที่บริเวณแก้มหรือว่าที่ศีรษะก็ไม่มีนะคะ ไม่มี harlequin change ลักษณะสีผิวที่ผิดปกติ ไม่มี erythema toxicum นะคะ ไม่มี port wine stain ไม่มี angiokiss ที่จมูกของน้องนี่มี milia เล็กน้อยบริเวณไม่กว้างนะคะ แล้วก็ไม่มีตุ่มหนองหรือตุ่มน้ำใสนะคะ รูปร่างลักษณะ หน้าน้องเนี่ยก็เป็นกลมนะคะคลำดูก็ไม่มีก้อนหรือนูนต่างๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ศีรษะของน้องนะคะคลำดูก็ศีรษะน้องก็ไม่มี molding นะคะ ไม่มี caput succedaneum แล้วก็ไม่มีเอ่อ เอ่อ cephalhematoma นะคะ หรือว่า subgaleal hemorrhage นะคะเอ่อมาคลำดูเอ่อ anterior fontanelle นะคะ ของน้องเนี่ยก็ยังไม่ปิดนะคะ ขนาดสองคูณสาม จากนั้นเราก็จะไปคลำที่เอ่อ posterior fontanelle ก็ยังไม่ปิดเหมือนกันนะคะ ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ จากนั้น ตานะคะรูปร่างตาขนาดปกติเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีหางตาชี้นะคะ ไม่มีรอยพับผิดปกติที่หนังตานะคะ สังเกตดูไม่มี sub ไม่มี conjunctival hemorrhage นะคะ แล้วก็ไม่มี glaucoma หรือว่า cataract นะคะ เราก็จะทดสอบ blink reflex ของน้องนะคะ น้องมี blink reflex ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่จมูกของน้องนะคะ รูปร่างขนาดปกติสมมาตรกันดีทั้งสองข้างนะคะ อยู่กึ่งกลางรูจมูกเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เราจะมาทดสอบเอ่อ nasal airflow โดยใช้สำลีเอ่อทำเป็นเยื่อบางที่สุดนะคะ ทดสอบข้างละสิบวินะคะ ก็ good nasal airflow นะคะ จากนั้นเราก็จะไปดูที่หูของน้องนะคะ รูปร่างหูก็ขนาดปกติเท่ากันดีทั้งสองข้างนะคะ ไม่มี microtia นะคะ แล้วก็หูเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกตินะคะ ไม่มี ear tag ไม่มี ear piece ไม่มี P Preauricular skin tag นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ปากของน้องนะคะ รูปร่างปากก็ปกตินะคะ สมมาตรดี ริมฝีปากไม่มี cleft lip นะคะ ริมฝีปากน้องไม่มีแห้งมีแตกนะคะ หรือว่าไม่มี cyanosis นะคะ เราก็จะดูข้างในปากน้องโดยใช้ไฟฉายส่องดูข้างในนะคะ ก็ลิ้นน้องเนี่ยก็ไม่เป็นฝ้านะคะ ไม่มีฟัน ไม่มี bone noodle ไม่มี S per tie นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้นิ้ว ตรวจดูข้างในนะคะ ใช้นิ้วแหย่เข้าไป น้องก็ไม่มี cleft palate นะคะ น้องมีเอ่อ sucking แล้วก็ swallowing เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราใช้นิ้วเขี่ยที่มุมปากน้องนะคะ น้องก็จะหันมาฝั่งที่เขี่ยแสดงว่าน้องมี rooting reflex นะคะ เราก็จะมาตรวจดู tongue tie โดยใช้ไม้พันสำลีนะคะ ตรวจ ก็ no tongue tie นะคะ อ่าเราก็จะมาดูที่คางน้องนะคะ ไม่มี Pierre Robin แล้วก็คลำดูคางก็ไม่มีก้อนเอ่อ tumor ต่างๆนะคะ มาดูที่คอน้องก็ไม่มีคอสั้นรูปร่างคอก็ขนาดปกติเท่ากันดีนะคะ อยู่กึ่งกลางสมมาตรนะคะคลำดูก็ไม่มี wall neck นะคะ แล้วก็คลำดู clavicle น้องนะคะ ก็ไม่มีแยกหรือว่าหักใดๆ ไม่มีก้อนนะคะ มาดูที่ อกน้องนะคะ อกน้องก็ไม่โป่งนะคะ ขนาดรูปร่างสมมาตรกันดีนะคะ ขณะที่น้องหายใจเข้าออกนะคะ ดูที่นม นมน้องก็ขนาด รูปร่างปกติเท่ากันดีทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีเอ่อ เอ่อไม่มี breast engorge นะคะ ไม่มี mastitis แล้วก็ไม่มี wet milk นะคะ เราก็จะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของหัวนมน้องนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะคะ เท่ากันทั้งสองข้าง เราก็มาดู เอ พี diameter นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูท้องนะคะ รูปร่างกลมสมมาตรกันดีนะคะ ไม่มีลักษณะการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติคลำดูก็นุ่มนะคะ เอ่อไม่มี no abdominal distension แล้วก็ เอ่อ no diastasis recti นะคะ no omphalocele no gastroschisis นะคะ ลักษณะสะดือของน้องก็ยังไม่แห้งนะคะ มีเส้นเลือด artery สองเส้น แล้วก็เส้นเลือด vein หนึ่งเส้นนะคะ โคนสะดือน้องเนี่ยก็ไม่มี discharge หรือว่ากลิ่นเหม็นนะคะเอ่อไม่มี umbilical hernia นะคะ เราก็จะมาคลำตับของน้องนะคะ ฝั่งตับน้องคลำที่ไปถึงชายโครงซ้ายนะคะ เริ่มที่ขาหนีบนะคะ เราก็คลำไปนะคะ ตับน้องได้ขนาดเอ่อ หนึ่ง finger breadth นะคะ ถือว่าปกติ จากนั้นเราก็จะมาคลำที่คลำม้ามน้องนะคะ เริ่มที่สะดือนะคะ ไปจนถึงชายโครงด้านซ้ายนะคะ ได้ขนาดของม้ามน้องเนี่ยประมาณหนึ่งเซนก็ปกติดีนะคะ จากนั้นเราจะมาคลำที่ขาหนีบทั้งสองข้างของน้องนะคะ ก็ไม่มีก้อนนะคะ น้องเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ ลักษณะอวัยวะเพศอวัยวะเพศก็ปกติ รูปร่างขนาดปกตินะคะเมเอ่อ labia majora เนี่ยก็คุมชิดนะคะ มองไม่เห็น clitoris แล้วก็มองไม่เห็น labia minora นะคะ no vaginal discharge นะคะ แล้วก็ no vaginal เอ่อ bleeding นะคะ เรามาดูที่ anus รูก้นของน้องเนี่ยก็กึ่งกลางลำตัวดีนะคะ น้องมีรูก้นนะคะ แม่แจ้งว่าน้องได้ถ่ายอุจจาระไปแล้วหนึ่งครั้งลักษณะเป็น meconium นะคะ ต่อมาเราก็จะมาประเมินการเคลื่อนไหวของน้องนะคะ น้องก็มีการเคลื่อนไหวของแขนขาลำตัวดีทั้งสองข้างนะคะ มี range of motion ดีนะคะ แขนก็ยกได้ทั้งสองข้างนะคะ ไม่มี Erb's palsy นะคะ แล้วก็มาดูที่ฝ่ามือของน้องเนี่ยนิ้วน้องก็มีครบทั้ง สิบ นิ้วนะคะ ไม่มี polydactyly นะคะ ไม่มี syndactyly แล้วก็ฝ่ามือก็ไม่มี simian crease นะคะ เรากดนิ้วลงไปที่ฝ่ามือน้องก็กำมือเข้ามานะคะน้องมี palmar grasping reflex ปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ ขาของน้องก็เหยียดได้ทั้งสองข้าง มีการขยับข้อสะโพกได้นะคะ มีการตั้งขางอเข่าได้นะคะ แสดงว่าน่าจะไม่มี dislocation นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ฝ่าเท้าของน้องทั้งสองข้างนะคะ ฝ่าเท้าน้องก็ไม่มีclubfoot นะคะ นิ้วเท้าของน้องก็มีครบทั้ง สิบ นิ้วนะคะเอ่อไม่มี polydactyly แล้วก็ไม่มีเอ่อ syndactyly นะคะ กดไปที่ฝ่าเท้าน้องก็งองุ้มเข้ามาน้องมี plantar grasping reflex ปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ หลังของน้องนะคะ ลักษณะหลังน้องเนี่ยก็จะเป็น C shape นะคะ ที่คอก็ไม่มี stork bite นะคะ หรือว่าไม่มี strawberry hemangioma ไม่มี Mongolian spot ไม่มี spina bifida นะคะ แล้วก็คลำดูก็ไม่มีก้อนหรือตุ่มที่ผิดปกตินะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทดสอบ Galant reflex ของน้องนะคะ โดยขีด ข้างกระดูก กระดูกสันหลังกับข้างลำตัวนะคะ ขีดตรงลงมานะคะ ข้างที่ขีดน้องก็จะงอตัวแล้วก็แขนขามาแสดงว่า Galant reflex ปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะจับน้องนอนหงายนะคะ ทดสอบ tonic neck reflex นะคะ เราจะหันหน้าน้องไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่หันแขนขาน้องจะเหยียดตรง แขนขา ฝั่งตรงกันข้ามก็จะงอนะคะ แสดงว่าน้องมี tonic neck reflex ที่ปกตินะคะ จากนั้นเราจะมาทดสอบ Moro reflex นะคะ เราจะยกน้องขึ้นมาช้าๆเบาๆ แล้วเราก็ปล่อยลงไป ถ้าน้องมีอาการสะดุ้งหรือผวาแสดงว่าน้องมี Moro reflex ที่ปกตินะคะ จากนั้นเรามาทดสอบ Babinski sign นะคะ โดยใช้นิ้วเขี่ยที่ส้นเท้าน้องไปถึงนิ้วก้อย แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ น้องก็จะมีการการกางนิ้วออกทั้งสองข้าง น้องก็มี Babinski sign ที่ปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาทดสอบ stepping reflex นะคะ โดยประคองคอแล้วก็ช้อนที่ก้นน้อง ให้เท้าน้องแตะที่พื้นนะคะ น้องก็จะมีลักษณะก้าวเท้าอย่างนี้นะคะ แสดงว่า stepping น้องปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาทดสอบ Pancing reflex นะคะ โดยใช้หลังเท้านะคะ แตะ ของที่เหมือนเป็นขั้นนะคะ ถ้าน้องยกก้าวเท้าขึ้นมาแสดงว่า Pancing น้องปกตินะคะ หลังจากที่เราทดสอบ reflex น้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาวัด vital sign น้องโดยการวัดประหลอดที่รักแร้นะคะ ใช้เวลาในการวัด แปด นาทีนะคะ อุณหภูมิน้อง สามสิบเจ็ด องศาถือว่าปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัด บี พี ที่ขานะคะ บริเวณน่อง บี พี ของน้อง หกสิบสี่ส่วนสี่สิบสี่มิลลิเมตรประหลอดถือว่าปกตินะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดรอบศีรษะของน้องนะคะ โดย วัดที่ปุ่มกระดูกที่นูนที่สุดนะคะ มาถึงที่ เหนือคิ้วนะคะ ปุ่มกระดูกที่นูนที่สุด มาที่เหนือคิ้ว อ่า นอรอบศีรษะ สามสิบสอง นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดที่อกน้องนะคะ ที่อกเราก็จะผ่าน nipple นะคะ รอบอก จะผ่าน nipple อกน้องได้ สามสิบ นะคะ ถือว่าปกติ แล้วเราก็มาวัดที่รอบท้องน้องเหนือสะดือนะคะ เพราะว่าสะดือยังไม่หลุดนะคะ เหนือสะดือ ท้องน้องได้ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วเราก็จะมาวัด ความยาวน้องที่ ปุ่มกระดูกที่ยาวสูงสุดนะคะ กระดูกที่สูงที่สุดนะคะ วัดชิดตัวนะคะ แนบลำตัวลงมานะคะ มาถึงที่ก้น แล้วก็ มาที่ส้นเท้านะคะ น้องยาว สี่สิบสอง นะคะ หลังจากที่เราวัด vital sign เรียบร้อย เราก็จะนำน้องไปชั่งน้ำหนักนะคะ น้องหนัก สองพันแปดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ลดลงจากเมื่อวาน ยี่สิบ กรัม ถือว่าปกตินะคะ หลังจากที่เราตรวจประเมินร่างกายน้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแต่งตัวน้องห่อน้อง แล้วก็นำน้องไปคืนคุณแม่พร้อมทั้งอธิบายสิ่งที่เราได้ตรวจ ค่ะ ขอบคุณค่ะ